อรหันต์หมายถึงความเป็นโพธิสัตว์หมายถึงความตรัสรู้อันนึงมันเชิงความเป็นอันนึงเป็นเชิงปัญญาอันนึงเป็นเชิงความเป็นเป็นเองเลยเป็นตัวนั้นอีกอันนึงเป็นเชิงปัญญาเรว่าความต อรหันหมายถึงความเป็นโพธิสัตว์หมายถึงความรัดสรุสยามวิญยาคือคนพูดที่ได้บรรลุโลกุตรธรรมมีคุณวิเศษนั้นคือคุณวิเศษขั้นอรหันในตนเองมาแล้วถึงสมขั้นแล้วอรหันความเป็นอรหรันถึงสมขั้นอรหรันอรหันขั้นหนึ่งอรหัน อีกขั้นสูงไปกว่าอารหันขั้นหนึ่งอรหันขั้นสามสูงไปกว่าอารหันขั้นสองอีกความเป็นอรหันที่เรียกว่าอารหันเท่านั้นภาษาแต่คุณธรรมคุณวิเศษมันสูงกว่ากันอรหันขั้นหนึ่งก็มีแค่นั้นอรหันขั้นสองเป็นโพธิสัตว์สูกขึ้นไปเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวจะอธิบายเสริมคำว่าโพธิสัตว์เอาคำว่าอารหันก่อน อรหันต์ขั้นสองสูงขึ้นมาก่านึงอรหันต์ขั้นที่สามสูงกว่าอรหันต์ขั้นที่สองเพราะงั้นพูดที่เป็นสยังมาปัญญานี่เป็นอรหันต์ขึ้นมาถึงสามขั้นแล้วกำลังบำเพ็ญอยู่ในความเป็นโพธิสัตว์แปลนี้ไปคำว่าโพธิสัตว์แล้วนะเมื่อกี้นี้อรหันต์ขั้นขึ้นมาถึงสามชั้นแล้วตอนนี้เป็นโพธิสัตว์ขั้นที่เจ็ด อรหันสามขั้นนี่เพราะงั้นอาตมานี่ไม่ใช่คนเป็นอรหันธรรมดาขั้นต้นเลยอาตมานี่โพธิสัตว์ระดับเจ็ดเป็นอรหันขึ้นไปถึงขั้นที่สามแล้วโพธิสัตว์ขั้นเจ็ดนั่นคือหนึ่งอาริยะขั้นโสดาบันโพธิสัตว์ใช้คำว่าโพธิสัตว์นะไม่ใช่คำว่าอารหันนะ โพธิสัตว์ระดับหนึ่งสองสกิทาคามีโพธิสัตว์โพธิสัตว์ระดับสองสามคันนาคามีโพธิสัตว์โพธิสัตว์ระดับสามสี่ขันอรหันต์โพธิสัตว์ห้าขันอรหันต์ตระอุโพธิสัตว์หกอรหันต์อนิยตตะโพธิสัตว์เจ็ด ก็คืออาราหันติยตโพธิสัตว์เนี่จ็ดขั้นเจ็ดทีนี้จากอาราหันโพธิสัตว์ระดับเจ็ดเนี่ยมันก็จะต่อไปอีกเป็นอาราหันตมหาโพธิสัตว์นะอาราหันมหาโพธิสัตว์นะถ้าเราจะเรียกแต่คำว่าโพธิสัตว์มันก็เป็นโพธิสัตว์ระดับแปด อรหันตมหาโพธิสัตว์เนี่ยระดับมหาโพธิสัตว์ระดับแปดส่วนขั้นที่เก้านั่นก็เป็นอรหันต์ตะสมมาสมพุทธเจ้าอรหันต์ขั้นที่เก้าอรหันตโพธิสัตว์ระดับแปดกับมหาโพธิสัตว์ถ้าอรหันตระสมมาสมุทเจ้าขั้นที่เก้าแล้วนะคือโพธิ ที่เต็มโพธิอรหันตสมาธิเจ้าเนี่ยคือโพธิที่เต็มโพธิเป็นสัมมาสัมโพธิญาณเลยเป็นโพธินี่แหละแปลว่าความตรัสรู้เนี่ยเต็มรอบเต็มครบแต่หากถ้าจะนับรอบของอรหันต์ก็ได้ห้าอรหันต์ ร Heck, พระพุทธเจ้านี่ห้าอรหันต์พระอาจน์มาพูดกันว่าเป็นพระอรหันโธอรหันมีตั้งหลายชั้นหลายขั้นไม่ใช่อรหันมีขั้นเดียวอรหันตัสมาพระพุทธเจ้าอาจมาเคยกล่าวเพื่อาพูดถึงอะไรก็เลยก็พูดถึงว่าอรหันตัสมารพพุทธเจ้ามันไม่ใช่อรหันของสาวกอรหันตสาวกไป ยังไม่มีสิท,ที่จะใช้คำว่าอารหันตสสมมาสมพุทธเจ้าใช่ไหมแล้วอรหันตสาวกก็ยังมีอีกตั้งหลายขั้นที่เป็นโพธิสัตว์สูงขึ้นไปเป็นอรหันตโพธิสัตว์ระดับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัจะสมมาสัมพุทธเจ้าอารหันต์หมายถึงความเป็นโพธิสัตว์หมายถึงความตรัสรู้ อันนึงมันเชิงความเป็นอันนึงเป็นเชิงปัญญาอันนึงเป็นเชิงความเป็นเป็นเองเลยเป็นตัวนั้นอีกอันนึงเป็นเชิงปัญญาเรียกว่าความตรัสรู้ถ้าผู้าาที่ปรารถนาอรหันตานั้นเมื่อจบแล้วท่านตายแล้วท่านก็จะปรินิพพานเป็นประโยสารไปแต่พระโพธิสัตว์แม้ได้ขั้อรหันต์ขั้นหนึ่งก็ยังไม่ยอม ต่ออีกอรหันชั้นที่สองก็เอาอีกอรหัน์ชั้นที่สมก็เอาอีกนะเพราะนั้นก็จะเกิดตายตายเกิดไปอีกแต่ผู้ที่เป็นแล้วได้แล้วเป็นเองแล้วค่อยๆเป็นยังไม่แข็งแรงนักเืยว่ายัางไม่สูงนักอรหันต์ขั้นหนึ่งอรหันตสองอรหันต์ขั้นสามก็เป็นโพธิสัตว์สูงขึ้นเน <mm ือ้ออรหันต์ก็มีเนื้อธรรมของอรหันต์ที่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกระทั่งมาเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดเนี่ยอรหันต์จึงไม่ใช่ธรรมดานะอรหันต์ซึ่งนิยตะโพธิสัตว์นะไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าสูงไล่ขึ้นมาโพธิสัตว์ระดับโสดาระด,ดับสกิทาระดับอนาคาหันแล้วก็อนุโพธิสัตว์อนิยตะโพธิสัตว์นิยตะโพธิสัตว์มาถึงเจ็ดขั้น กำลังไล่ขึ้นไปสู่อาราหันต์มหาโพธิสัตว์พอันโพธิสัตว์ปฏิไล่มาถึงแปดขั้นขั้นเก้าก็เป็นอาราหารรันตะสมะพุธเจ้านะพรันอาราหันต์คือความเป็นโพธิสัตว์คือความตัดสรรู้นะ โพธิสัตว์ีนเมื่อเข้าสู่ภูมิที่เจ็ดนี่เรียกว่านิยตะโพธิสัตว์นี่จึงสูงกว่าขั้นอนิยตะตโพธิสัตว์หรือเรียกเต็มๆว่าสูงกว่าอรหันต์อนิยตะตโพธิสัตว์เพียงแต่อรหันต์นิยตตโพธิสัตว์นี่สูงกว่าอรหันต์อนิยตะตโพธิสัตว์หนึ่งขั้นใช่ไหมซึ่งสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ขั้นอ,อนิยตะแปลว่ายัางไม่เทีย่ยงอันนีวน้วิญตานี่หมายถึงว่าคนผู้มีภูมิมาทำโลกุตระนั้นน่ะอันนิยตะนี่สูงกว่าอนุโพธิสัตว์อรหันต์อนุโพธิสัตว์อรหันต์อนุโพธิสัตว์สูงกว่าอารหันต์ธรรมดาอ่าอรหันต์อนุโพธิสัตว์สูงกว่าแล้วสูงกว่าอารหันต์ธรรมดา อนิยตโพธิสัตว์อรหันอนิยตโพธิสัตว์สูงกว่าอารหันอนุโพธิสัตว์นิยตโพธิสัตว์จึงเป็นอารหันตโพธิสัตว์ที่เที่ยงแท้ตอ่อความจะได้ตัดสรุปเป็นพ,พระพุทธเจ้าแค่อนิยตโพธิสัตว์ยังไม่เที่ยงแท้ต่อการจะได้ตัดสรุปเป็นพ,พระพุทธเจ้า น,นินิยตะโพธิสัตว์จึงคือผู้ที่สอบไล่มหาวิยายพระพุทธเจ้าเข้าขั้นจะขั้นที่จะทำวิญญาณนิพนธ์แล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าดลยได้แล้วนอนนั้นยังไม่มีสิทธิ์ทำวิญญาณนิพนธ์หรอกเทียบกันทางโลก ง่ายๆย,ยังไม่มีสิทธิ์คุณยังจะต้องเรียนไปอีกแม้จะบอกว่ามันขึ้นแต่ว่าเรียนระดับปริญญาเอกคุณก็ยังต้องเรียนไปพอสมควรจนกว่าจะได้อนุมัติให้ทำปริญญาพนธ์ขั้นเดชธรรมุจาก,ก็คือขั้นนิยตะโพธิสัตว์ขึ้นไปนะ นิยตโพธิสัตว์แล้วก็มหาโพธิสัตว์เป็นลำดับลำดับเมื่อกี้ไล่มาแล้วอาตมาไม่ไล่ตัวเลขเท่าไรเราไปได้ยากมันยากสับสนนะเพราะว่าอารหันต์ขั้นที่สี่อรหันต์ขั้นที่สี่เมื่อกี้ไล่มาได้หนึ่งสองสามสี่นี่คือนิยตโพธิสัตว์พอขั้นสูงขึ้นไปกว่านี้สูงกว่าอาตมาเนี่ยอรหันต์มหาโพธิสัตว์เนี่ยก็จะเป็นอรหันต์ขั้นที่ห้า พูดให้ฟังไม่ต้องไปคิดมากหรอกคุณคุณฟังก็แล้วกันแต่เข้าใจยังมาเข้าใจก็พอแล้วไม่ต้องไปเช่ามันเถอะมันจะเรียงร้อย,อยังไงก็เออฟังไปก่อนแต่เข้าใจแล้วพอแล้วเพราะงั้นอราหันต์ขั้นที่หกก็เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยสูงกว่ามหาโพธิสัตว์ขึ้นไปเป็นอราหันต์ขั้นที่หกก็ปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งคนผู้เป็นปัจเจก ส,มมสัมมาสัมโพธิสัตว์เนี่ยที่สูงสุดเป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์เนี่ยสูงสุดก็จะมีภูมิธรรมเท่าเทียมกับพระสัมมาสัพพุทธเจ้าในท่านที่เก้านี่แหลปะปัจเจก แปลว่าตนเองเฉพาะตนแล้วก็มีสัมมาสัมโพธิญาณหรือสัมมาสัมโพสัมมาสัมโพธิสัตว์เท่ากับสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้าเมื่อคุณธรรมขึ้นสูงแต่ทำไมยังเรียกปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่หรือเรียกว่าปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์อยู่ ต่างกันอย่างไรอัตมาเคยอธิบายให้ฟังมาแล้วนะปัดเจกไม่ใช่ปัดเจกไอ้ตื่นๆน,นะปัดเจกตื่นๆปัดเจกภิกษุเป็นปัดเจกขั้นอรหรันเฉยๆนี่อันนี้ขั้นอรหรันสูงขึ้นไปเกินอรหันร,ระดับห้าแล้ว เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์ระดับสูงคำว่าปัจเจกสัมมาสัมพุทธ,ธเป็นเฉพาะตนเฉพาะนาปัจเจกได้ภูมิธรรมสัมมาสัมโพธิญาณหรือเลยมหาโพธิสัตว์ขึ้นไปแล้ว เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธะหรือปัจเจกสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมโพธิแต่ยังชื่อว่าปัจเจกและอัตมาบอกเงื่อนไขแล้วว่าภูมิธรรมของท่านเท่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแต่ยังได้ชื่อว่าปัจเจกอยู่คือ ท่านเป็นเฉพาะตนภูมิธรรมท่านพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ปรินิพานเป็นปริโยสารไปเลยไม่ประกาศตัวต่อโลกอีกไม่ได้หมายคาว่าปัจเจกสัมมาสัมพุทธท่านนะั้นคือคนสอนผู้อื่นไม่ได้ได้แต่เฉพาะตนเขาตีความปัจเจกว่าเป็นเฉพาะตนไม่ใช่ ท่านสอนมาเป็นพระโพธิสัตว์มาไม่รู้กี่ขั้นกี่ชา้นสอนมาก็ไม่รู้กี่ชาติแค่แลขั้นสุดท้ายถ้าเป็จเจคสมาสัมพุโทโธหรือปัจเจคสมาัมพุทธเจ้าแล้วสอนคนไม่ได้บ้าเปล่าเห็นไหมเขาขดไม่รู้รายละเอียดเดือดสับสนแต่ที่บอกว่าท่านเป็นปัจเจกสมาธเจ้าเพราะไม่มีใครรู้จักท่านท่านได้เฉพาะตนท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่ท่านไม่มีใครรู้เพราะท่านปรินิพานเป็นบริโยสารไปเลยเอง ไม่ประกาศศาสนาไม่ประกาศว่าเราจะประกาศถ้าท่านมาประกาศศาสนาลงมาต่อโลกมนุษย์ว่านี่คือสัมมาสัมโพธิญาณท่านมอกกับเพราะท่านเป็นธรรมมาตพุทธปัจเจกสมาธาิพุทธเจ้าปัจเจกสมาธิพุทิญาณน,นะนี่คือธรรมพุทธศา,าสนาพระพุทธเจ้าเป็นเราเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อถ้าประกาศกับคนท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึง่งขึ้นในธรรมเนียบโลกมนุษย์ก็รู้จักแต่ท่านเป็นปเจกสมาลัตเี่ไม่ประกาศตนเองเลยแล้วถ้าก็ปริน,นิพานเป็นบริโยสารไปท่านก็ไม่ได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึง่งเพราะฉะนั้นคาว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึง่งจึงหมายความว่าพระปัเจกเป็นแหละมาประกาศตน ถ้าทำไมมาประกาศตนก็มันมีองค์นี้องค์ใดองค์นี้ไม่มีองค์นี้ไม่ไม่มีใครรู <Nor like manga preserved> ้จักท่านได้จะพาะตนแล้วท่านกับปฏิพานไปหายไปเลยมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของท่านท่านไม่เอาแล้วท่านไม่อยากเป็นพระพุทธเจ้าท่านได้เด็กเป็นพระเจ้าแล้วล่ะแต่ท่านไม่ประกาศกับคนมันก็ไม่มีในธรรมเนียบธรรมเนียบคนธรรมเนียบโลกเป็นพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเมื่อคำว่าพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เคยได้ยินไหมในพระธรรมปกมีเยอะแยะเลยเับเป็นพ,พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งจึงมีความหมายอย่างนี้แหละถ้าผมจะสรุปว่าพระปัจเจัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือท่านที่ไม่ยอมตั้งพุทธบริษัทไม่ยอมตั้งบริษัทใช่ด้วยไม่ประกาศตนออกมาให้มีบริษัทไม่ประกาศตนให้ให,ใ,หให้คนอื่นรู้ ท่านเป็นพระสมมาัมปุทธเจ้าแต่เฉพาะตนและท่านปฏิญญาานไปเพราะงั้นก็ไม่มีบริษัทไม่มีผู้ใดรู้จักท่านว่าท่านเป็นพระสมมาัมปุทธเจ้าทำเนียบของมนุษย์ในโลกก็ไม่มีพระนามของพระพุทธเจ้าอางค์นี้ไม่มีพระนามของพระปัจเจกสมานุุทธเจ้าที่ประกาศต่อประชาชนต่อมนุษยชาติ ไม่มีพระนามเอาองค์นี้ท่านเขาปฏิเดชานไปปริโยสารไปแล้วที่ทางฝ่ายมหายานเขาถือกันว่าพระพุทธเจ้านะมีจํานวนมากมายเหมือนเมฤตรายในมหาสมุทรนี่มาถึงนับเอาพระปัจเจกนี้ด้วยใช่ไหมครับพระท่านใช่ปจเจกเฉพาะพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ใช่น้อยนับได้เป็นเท่ามฤตสายเพราะเราไม่รู้จากกาักรา การัะของโลกลูกนี้มันก็คือโลกลูกนี้เกิดมากี่ล้าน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 ปีเรายังไม่รู้เลยโลกอื่นก็เคยมีพระพุทธเจ้าอยู่ในโลกอื่นที่มาอีกตั้งเท่าไหร่กี่กับกี่กันมาแล้วอ่ะเพราะไม่ไปมันไปคิดอันนั้นเกิดจะจะคิดไปคิดทําไมอ่ะมันคิดไม่ได้เข้าเรื่องคุณอยากรู้ว่าเม็ดทรายในมหานาทีมีเท่าไหร่คุณก็ไปนั่งนับที่เอาไม่ล่ะฉันใดก็ฉันนั้นนะคุณจะมานั่งบ้านนั่งนับเม็ดทรายเฮ้ หาดนี้มีเม็ดทารายเท่าไหร่ไปนั่งนับกันคุณเกิดตายอีกกี่ชาติคุณจะนับเม็ดทรายในหาดนั้นได้หมดนะเพราะงั้นพระพุทธเจ้าบางองค์ที่บอกว่าพอแล้วละ่ะไม่ต้องไปเอาแล้วพอเบื่อแล้วเมื่อยท่านก็วันนี้ท่านฟานบริสานไปมันจึงไม่ต้องไปสงสัยว่าโอ้ยจะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่รมมาลลอแล้วทำไมไม่เป็น คุณพูดอย่างคนมีกิเลสอยากเป็นน่ะก็ต่อไเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปเจัยพุทธเจ้าคือขนาดนี้คุณเอาความยาวของคุณไปวัดท่านไปเปรียบเทียบท่านได้ยังไงมันเป็นความพระมาหากรุณาของท่านทั้งหากมันเป็นความเป็นพระมาหากรุณาของท่านที่ท่านต้องทนมาสอนมาเปิดเผยธรรมานี้ทั้งหากและท่าน,นไม่เปิเปดเผยก็ไม่ได้ความเสียหายอะไรเพราะท่านเป็นอิสระเสรีพาพของท่านใช่ไหม ท่านก็ทมามันนักหนาแล้วอะแม้แค่สุดท้ายนี่ถ้าท่าน,นมาทำท่าน,นก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแต่ท่านไม่เอาอันนี้เป็นความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่นะก็ท่านไม่เอาตําแหน่งนี้สมมาสสมพุทธเจ้าี่ไม่เอาเพราะฉะนั้นโพธิสัตว์เมื่อเข้าสู่ภูมิที่เจ็ดได้ชื่อว่านิยตะโพธิสัตว์เนี่ยจึงสูงกว่าอนิยตะโพธิสัตว์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะและ อน,นิยตโพธิสัตว์ก็หมายถึงผู้ที่มีภูมิธรรมโลกุตระสูงเกินกว่าอนุโพธิสัตว์อน,นิยตโพธิสัตว์คือสูงขึ้นไปถึงเกินอนุโพธิสัตว์เป็นอนิยโพธิสัตว์แต่ก็ยังไม่เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสมมาสังพุทธเจ้าจึงชื่อว่าอนิยตโพธิสัตว์นะอนุอนุโพธิสัตว์ก็อรหันต์ขั้นที่สองอรหันต์ขั้นที่สามก็อนิยตโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่สี่นิยตโพธิสัตว์เพราะงั้นอาตมานี่เป็นโพธิสัตว์นิยตโพธิสัตว์ระดับเจ็ดอาตมาจึงไม่ใช่แค่มีคุณธรรมขั้นอรหันต์ขั้นต้นเท่านั้นอาตมาเป็นอรหันต์มาตั้งหลายขั้นแล้วฟังดีๆไม่เลยมีใครมาอธิบายอย่างนี้หรอกถ้าไม่มีของจริงในคุณจะคิดออกไหม จะเอาอะไรมาพูดมันเป็นนามทาทำที่ละเอียดลึกซึ้งขนาดไหนและพวกคุณก็ฟังได้ไม่สับสนโดยอาศัยพยัญชนะพวกนี้ไล่เรียงซึ่งกว่าอาตมาจะเรียบเรียงมาพูดกับพวกคุณนี่ก็ถ้าอาตมาไม่มีสภาวะนี่รับรองพวกคุณหัวหมุนนะปะ่านี้มันอะไรกันแน่ว่าทำไมมันขัดแย้งกันทำไมมันสับสนกันมันจะยากเลยนะ พราะงั้นอาตมานี่เป็นอรหันต์ระดับขั้นที่นะสีะ่พอเป็นมหาโพธิสัตว์เรียกตามยศเต็มๆก็ว่าอารหันต์ตมหาโพธิสัตว์ก็เป็นอรหันต์ขั้นที่ห้าอรหันต์ขั้นที่หกก็เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธ หรือปัจเจศมมาสัมโพธิสัตว์เป็นอรหันต์ขั้นที่หเพราะงั้นปัจเจกศม,มาสัมโพธิสัต์วที่สูงสุดก็มีภูมิธรรมเท่าเทียมกับพระสมมาสัมพุทธเจ้าสูงสุดก็มีภูมิที่9เท่านั้นแหละปัจเจศม,มาสัมโพธิสัต์วหรือพุทธภูมิสูงสุดก็อรหันตสัรสาม,มาสัมพุทธเจ้าก็เป็นจบสมบูรณ์ มีเก้าขั้นวันนั้นอนตาตมาบอกว่าเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดเข้าใจเพิ่มขึ้นเลยนะอยากจะแปดก้า,า 8, ก็จะเป็นอราหารันต์ตสมาสพุทธเจ้านนับไล่ไปจากคนที่เข้ากระแสโสดาบันไปเรื่อยๆไปถึงขั้นที่เก้าไล่เรียงกันไป ซึ่งความจริงก็ต้องเป็นผู้ที่มีภูมิจัดสรู้กิเลสในตนมันหมดไปนอกจากกิเลสในตนหมดไปแล้วพระโพธิสัตว์เป็นพระอาหารขั้นที่หนึ่งกิเลสในตนก็หมดแล้วใช่ไหมเกิดมาอีกกิเลสในตนหมดแล้วของพาระอรหันต์ก็ยังต้องหมดแล้วอีกอยู่เพราะมันเป็นของจริงที่ได้แล้ว แต่ยังไม่ทันยังไม่พอที่จะเรียกว่าสยังอภิญญาเพราะคำว่าสยังอภิญญานั้นเป็นเองถึงขั้นว่าไม่ต้องมีเชื้อที่จะนำพาไม่ต้องมีอาจารย์สอนเกิดมาชาติใดมีเองมาเองเลยเหมือนอย่างอาตมาบอกว่าอาตมาไม่คูบาอาจารย์นี่คือคำยืนยันและสภาวะธรรมยืนยัน ว่าอาตมาเท็จหรือจริงเพราะฉะนัน้นคุณคบคาอาตมามาฟังธรรมมาเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้ถ้าพูดอย่างนี้ต้องจริงแล้วคุณจะต้องรู้ว่าเนื้อหางี้แล้วก็ไม่มีตามร้านขายยาอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆโตขนาดไหนก็ไม่มีขายมีที่นี่แห่งเดียวในเทราสมาคมยังไม่มีเลย ก็อเอาัยที่ไปพาดพิงถึงเทระสมาคามแต่เพื่อที่จะยืนยันความชัดเจนขึ้นไปอีกเท่านั้นแหละนะเพราะงั้นผู้ที่รู้จักกิเลสถึงขั้นรู้จักอาสวะรู้จักถึงขั้นอนุสัยจนกระทั่งอาตมาพูดไปแล้วว่า คำว่าอนุสัยนะั้นเป็นกุศลอนุสัยก็ได้คือคนที่ยังไม่ตายยังมีสยะยังมีตัวเองคําว่าสะหนึ่งสะกะสองสะวะสมสะยะท่านใช้พยัญชนะหนึ่งสกะกะ,กะเป็นพยัญชนะตัวต้นของพยัญชนะ ส่วนวะสก,กะหยาบกับเพื่อนเป็นตัวตนตัวเองที่ใหญ่หยาบสะวะก็คือตัวตนก็ยังเป็นพยัญชนะที่ใช้จากเศษวกยะระละวะตัวที่สี่มาเป็นสะวะ ใช้เศษวรรตัวที่สี่นะยาบยาบกว่าสะยะใช้ตัวที่หนึ่งของเศษวรรตัวตนของสะยะจึงหมายถึงตัวตนที่ละเอียดที่สุดกว่าสะวะกว่าสะกะนี่พยัญชนะมันยืนยันอย่างนี้เลยนี่เป็นความรู้ที่ไม่ใช่จ่ธรรมดาที่จะรู้ได้ไง่าย อัตมารู้ทั้งพยัญชนะทั้งอัฏฐะต่างๆพวกนี้จึงเอามาขยายความสูฟังประกอบไปถ้าคุณเข้าใจได้และไม่สับสนคุณก็จะชัดเจนคุณจะเห็นพยัญชนะพวกนี้โอ้โหมันสื่อสภาวะที่ที่คุณจะรู้ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปได้ถ้าคุณมีความรู้ในแม่แต่สภาวะของพยัญชนะ นะตั้งแต่ขั้ขา้ขางงาจะช้ชยะตะัดนะตัดสัจธนะปรัพปะ,ปะ,ปะมาถึงขั้นยย,ายาราวัสรอางมันเป็นตัวแทนของสภาวะแม้แต่แต่ละตัวแต่ละตัวพยัญชนะที่ตัวแทนของสภาวะทั้งนั้นเลยนะซึ่งอาตมาก็ยังไม่ใช่รู้เก่งรู้ดีอะไรมากมายทีเดียวหรอก แต่พอรู้ไม่น้อยที่พูดสู่ฟังเนี่ยเท่าที่พอพูดสู่ฟังได้นะก็อยากให้รู้ไม่ปิดบังอะไร